ไผ่กิมซุงพี่น้อง อย่างใหญ่ เสียอย่างเดียวแต่ยาวไปเด้ อย่างใหญ่เลยค่ะ เรามาเอาช้าไป ส่ำนี้กำลังพอดีเนี่ยพี่น้อง ตะมุตะมิเนี่ย อย่างสวย ปอกแล้วสิอย่างงามเลยเนี่ยจ้ะ เป็นหน่อไม้ตะมุตะมิ หน่อส่ำนี้กำลังงาม กำลังพอดีเลยจ้ะ สับแล้วก็มาปอกบัดเนี่ยพี่น้อง อากาศมื้อนี้ลมพัดวีวีอยู่ อากาศดีอยู่จ้ะ บ่ฮ้อนหลาย ปอกแล้วก็มีแต่แบบอ่อนเลยเด้อ หน่อไม้ไผ่กิมซุงอะ ปอกแล้วก็สะออนเนาะจ้ะ บรรยากาศคนสวนไผ่ คลิปตามชีวิตประจำวันอีกแม่ละจ้า แต่ละมื้อเนาะพี่น้อง จักสิเอาคลิปหยังมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งจ้า มื้อนี้ได้เข้าสวนไผ่ก็เอาแต่คลิปหน่อไม้มาฝากพี่ฝากน้อง อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้า อยู่เป็นหมู่กันไปก่อนพี่น้อง บ่รู้สิเอาคลิปหยังมาสู่เบิ่งแล้วจ้า มีแต่คลิปหน่อไม้ บ่ได้ไปข้างนอกนำหมู่จักเทื่อจ้า อยู่แต่ในสวนไผ่ ก็สิเอาตั้งแต่บรรยากาศในสวนไผ่มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าจ้า ขอบคุณผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์ มาเว้า มาพูดคุย มาถามข่าวคราวกันได้เด้อจ้า ดีใจหลายๆ ที่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วได้เพลิดเพลิน ได้ม่วน ได้คลายเครียด ได้เบิ่งแล้วได้เซาคิดฮอดบ้าน บางเทื่อก็เบิ่งเพื่อความบันเทิง เบิ่งเพื่อความสบายใจ คลายม่วนคือว่านั่นเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่มักเบิ่งจ้า คลิปนี้ก็เป็นคลิปตามชีวิตประจำวันอีกแม่ละจ้า ขอบคุณผู้ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้จ้า ไผ่กิมซุงนี่เขาก็สิเป็นพันธุ์ที่หน่อใหญ่อยู่แล้วเนาะพี่น้อง ถ้าดินอุดมสมบูรณ์แด่ ดินดีแด่ มีน้ำมีหยังให้เขาแด่จักหน่อย เขาก็สิแบบใหญ่เลยจ้า เป็นพันธุ์ที่เขามีหน่อใหญ่ เป็นปกติของเขาอยู่แล้วจ้า แล้วเขาก็เป็นหน่อไม้ที่เนื้ออ่อน ปอกง่าย แล้วก็กอเขาก็บ่มีหนาม เวลาเราไปสับไปตัดก็ตัดง่ายเอาง่ายเนาะพี่น้อง ฮอดยามแล้งก็มีแหนงมีหน่อเกิดขึ้นมาให้เรากินอีกไหมจ้ะ ออกได้ทุกฤดูก็คือไผ่กิมซุงนี่นะ เวลาเฮามันแล้งมา เฮาก็ใส่น้ำเขาแด่ เขาก็สิมีหน่อมาให้เฮากิน ถึงสิบ่หลายแต่เฮาก็ได้กินหน่อไม้สดตลอดปีเลยจ้า มีไผ่กิมซุงกอเดียวนี้ แบบที่บ่ต้องได้หาหน่อไม้ทางอื่นมากินเลยเนาะพี่น้องว่าบ่ เขาก็มีหน่อหลาย ออกตลอดปีจ้ะ รอบนี้เป็นหยังได้หลาย เพราะว่าเฮาหลายมื้อแล้วพี่น้อง บ่ค่อยได้มาเอาจ้ะ เขาก็ยาวไวอยู่เด้อ เผลอแป๊บเดียว มีแต่หน่อยาวๆ แล้วจ้า ตามปกติก็สิเว้นมื้อสองมื้อก็สิตัดเทื่อหนึ่ง แต่รอบนี้พ่อใหญ่ลาวบ่ค่อยว่าง ถ้ามาเอาคนเดียวก็สิเมื่อยโพดจ้าพี่น้อง ถึงสิสับหน่อไม้ ถึงสิปอก ถึงสิพาย มันเป็นงานหนัก งานเอาหน่อไม้ก็หนักอยู่เด้อจ้า ถึงฮ้อนถึงยุง สารพัดเนาะจ้า แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้ มันเป็นอาชีพ คันบ่เอาหน่อไม้ก็บ่รู้สิไปหารายได้จากทางใดจ้า คลิปตามชีวิตประจำวัน ขอบคุณผู้ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้จ้า ไว้พ้อกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง